ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พลอยพาสวยวันนี้เรามาไขข้อข้องใจในหัวข้อเรื่องทำไมห้ามนอนตะแคงหลังจากทำศัลยกรรมค่ะ ตามคำแนะนำของแพทย์หลังจากทำศัลยกรรมมีอยู่ข้อหนึ่งที่บอกว่าให้นอนราบและนอนหมอนสูงอย่างน้อย 1-2 อาทิตย์ หรือว่าที่บอกว่าให้นั่งหลับหลังทำศัลยกรรมนั่นแหละค่ะ ข้อนี้เนี่ยมันแน่นอนว่ามันจะช่วยแบบทำให้เราเจ็บน้อยระบมน้อยจริง ๆ และอีกข้อหนึ่งก็คือจะช่วยเรื่องการไหลเวียนของเลือดทำให้ลดบวมไวเกิดการช้ำได้น้อยค่ะ และอีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆ ยังป้องกันการเคลื่อนไหวใครนะคะ ที่นอนดิ้นมากๆก็ช่วยได้เยอะเลย และยังป้องกันการบิดเบี้ยวเอียงของซิลิโคนที่เราเสริมเข้าไป และการนอนตะแคงเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเกิดการกดทับของแผลที่เราทำศัลยกรรมเข้าไป แบบนี้เนี่ยเสี่ยงเกิดการอักเสบเรื่องใหญ่แน่ๆค่ะทุกคน หากสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่โรงพยาบาลเอเชีย หรือเพื่อนๆคนไหนมีคำถามเกี่ยวกับศัลยกรรมนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ไว้พลอยจะมาตอบนะคะ